สาธุสาธุสาธุรับบุญกันทุกท่านนะครับศาลเจ้าหลี่ฮู้อ่องเอียนะครับ ทุ่งว่าทุ่งสงนะครับ รับบุญรับกุศลกันทุกๆท่าน สาธุสาธุสาธุเทศกาลกินเจ
เออเดี๋ยวถึงกินเลยที่กิน เอออย่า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 
แม่คนอิมประทับทรงครับ รับบุญรับกุศลกันทุกๆท่านนะครับสาธุสาธุสาธุ วันนี้วันที่2 ตุลาคม 2565 นะครับวันพรุ่งนี้วันที่3ลุยไฟวันที่4ก็เป็นวันสุดท้าย ของเทศกาลกินเจนะครับ คิดดีพูดดีทำดีแล้วเราจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆครับสาธุสาธุสาธุ
บูลลี่ บูลลี่บูลลี่ละหนึ่งบูลลี่ละบูบี้ละหนึ่ง อีโนบูลลี่ บูบี้เนี่ยดูแบ็คบูลลี่บูบี้ละหนึ่ง เออ น่ารักน่ารักมากเลย
โยนผม
มันอะไรเล่นไป เดิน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  เนี่ยวิ่งมาเนี่ย
บนลง
มา
เนี่ยเจ้าแม่
แกยี่ยวน
โอ้ยเว้ย นี่เจ้าแม่
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว ยายเปิ้ลเลย
กระปิมปุ้ม
มาแล้วเย่มาปิม
เอ๊ะปลากัน
ปิ๊ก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 
อย่าวิ่งป่าเข้าบ้านเราเนี่ย ป่าบ้านเราเนี่ยจะวิ่งนะ ป่าเข้าบ้านนะเดี๋ยวจะวิ่งนะ โอ้ไปเดี๋ยวกันทุก
มาตังเลยมาตังเลย
พูดแม่กัน จะจับปิ๊ก
ไปอยู่ไหนบ้านล่ะไปจ้า
ไม่ไปยิงปิงต้นเลย
เรา
นี่วิ่งต้นตรง
นี่โอเค ไปได้ไหนบ้านไปกู
ใส่เลย
ขอทุกท่านรับบุญรับกุศลด้วยกันนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับศาลเจ้าหลี่ฮู้ฮ่องเอี๋ยนะครับ อยู่ที่ หนองว่า ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ กินเจกันทุกปีแล้วก็มีโรงทานเรียบร้อย นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันเยอะๆ สาธุสาธุสาธุ